วัสดีครับ ลงใหม่ครับ วันนี้ลงใหม่นะครับ ลูกค้าทิ้งเงินมัดจำครับ นะครับ คันนี้นะครับเหมือนเดิมครับ ใช้เงินออกรถเพียง 10,000 บาทครับ นะครับผ่อนนาน 8 ปีนะครับ ผ่อนปีละครั้งนะครับ ไม่มีรายเดือนไม่มีรายย่อยนะครับ ราคารถ 700,000 บาทเท่านั้นเองนะครับ วันออกรถใช้เงิน 10,000 บาทนะครับ 10,000 บาทจริงๆนะครับ เพียง 10,000 บาทนะครับ รถไม่เคยลงดินเลยครับ ไม่เคยใช้งานเลยนะครับ ตั้งแต่ทำมานะครับ จดทะเบียนเป็นจดจอดไว้นะครับ ตอนนี้จดจอดไว้นะครับ นี่นะครับกระบะอลูมิเนียมนะครับ สวยนะครับ นี่นะครับ ใส่ดัมใหม่ด้วยนะครับ อันนี้ดัม6ตันนะครับ รุ่น6ตันนะครับ เป็นดัมรุ่น6ตันครับ แกน70มิลนะครับ นี่นะครับ ใช้เงินออกรถเพียง 10,000 บาทเท่านั้นเองนะครับ 10,000 บาทเท่านั้นเองนะครับ ผ่อนนาน8ปีนะครับ ผ่อนปีละครั้งนะครับ ผ่อนปีละครั้ง ไม่มีรายเดือนไม่มีรายย่อยครับ นะครับ มาดูได้นะครับรถจอดอยู่ที่ ร้านมาโนชอะไหล่รถเกี่ยวข้าวครับ เบอร์โทรครับ 081 763 1750 ครับ ขอบคุณครับ